สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู้คู่สุคนค่ะ พิมฟ้าพาแซบค่ะ สาวว่าปีปทุมมาแหละเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้ามื้อนี้พี่สิพาพี่น้องมากินตำบักหุ่งเผ็ดๆกับสไบนางจ้าพี่น้องจ้าพิมบ่ได้กินสไบนางโดนแล้วค่ะ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยคิดอยากจ้าพี่น้องจ้ามามามาจ้าพี่น้องจ้ามากินน้ำพิมพ์จ้าผู้ใดให้ได้กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงมากินน้ำพิมพ์ค่ะ รวบใส่กันอีกแล้วค่ะ พี่น้องจ้าผักก็จะมีกวางตุ้งค่ะ พี่น้องจ้าแล้วก็อ่าผักกะแยงแล้วก็สลัดคอสผักขานะคะผักขาหรือว่าชะอมค่ะมื้อนี้บ่มีข้าวปุ้นจ้าพี่น้องจ้าเพราะว่ามีสไบนางแล้วค่ะ ก่อนสิลงมือกิน พิมพ์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พิมพ์ในเด้อจ้าพี่น้องจ้าฝากพิมพ์ฟ้าพาแซบในเด้อค่ะ มามาจ้าพี่น้องจ้าน้ำลายไหลจ้ะคำแรกแหกมันอืมเบิ่งสีตำบักหุ่งเป็นตาจวดแท้แต่ว่าจวดอีหลีแหละพิมพ์ซิมแล้วน้ำลายแตกอืมเลิศค่ะผักกะแยงค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้บ่มีข้าวปุ้นค่ะย่านกินบ่หมดพี่น้องสไบนางสีขาว กรอบดีดีค่ะ อืม ผักขาของจ้ะ เลิศค่ะเลิศ อืม สีขาวแบบนี้มันสิกรอบดีพี่น้องจ้ะ มองพิมพ์อยู่อะโลละสองร้อย อืม อืม พิมพ์ซื้อมาเขิงโล พิมพ์ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะเด้อ อ่านแล้วก็นั่งยิ้มนั่งหัวอยู่ผู้เดียวค่ะลางทาลางเทื่อ คือพี่บ้าเนี่ย <laughs> มีความสุขค่ะ อ่านยามอ่านคอมเมนต์ อ่านแล้วก็นั่งยิ้มนั่งหัวอยู่คนเดียว ผักขา ทั้งเหม็นทั้งหนาม แต่ก็แซ่บแซ่บเนาะค่ะเนาะ เผ็ดอยู่เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ กินไปกินมากันนะ อืม เลิศค่ะค่ะ ของหวานตบท้าย แนวมักจ้าพี่น้องจ้าข้าวเหนียวปิ้งจ้า เดี๋ยวพี่เบิ่งก่อนว่า ใส่อีหยัง ใส่เผือกพี่น้องจ้า อืม ใส่เผือก อืม แซ่บพี่น้องจ้าแก้เผ็ด อันละสิบบาทจ้ะ ข้าวเหนียวปิ้ง มีไส้เผือกไส้กล้วย ไส้มัน อันนี้เป็นไส้เผือกจ้ะ อืม แซ่บคักจ้าพี่น้องจ้า พิมพ์ไปแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้าพิมพ์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณ ทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะ พิมพ์ฝากในเด้อจ้าพี่น้องจ้าฝากเป็นกำลังใจให้พิมพ์ฟ้าพาแซบในเด้อค่ะ ผิดพลาดประการใด พิมพ์กับขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า